ดีครับ ก็มาแนะนำแบตอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นของ Solite นะครับ อันนี้เป็นแบตขั้วจมในรุ่นเล็กสุดของแบตขั้วจมนะครับ หรือโค้ดรุ่น DIN นะครับที่เรารู้จักกัน มาดูสเปคกันนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น DIN ที่เรียกว่า DIN 45 LB1 นะครับ หรือโค้ดรุ่นของ Solite เขาจะเป็น CMF 54316 นะครับ อันนี้เป็นแบต 12 โวลต์ 43 แอมป์ฮาวมี RC 70 minute แล้วก็ CDA ที่แจ้งมา 440 CDA นะครับ ก็ CMS ก็เพื่อนๆอาจจะงงนะครับ เราก็จะเรียกกันตามสากลชนิดนี้จะเป็น SMF นะครับ ก็คือไม่มีรูเติมนะครับ ปิดสนิทนะครับ ก็ตัวแบตอันนี้ผลิตจากประเทศเกาหลีนะครับ ตัว body แบตทำออกมาได้ดีนะครับ อันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องกรดล้นหรือกรดซึมนะครับ มาดูจะมีจุกควบครอบขั้วลบนะครับ ตัวนี้สีดำแล้วก็ขั้วบวกนะครับ ตัวนี้เราดึงออกนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ขั้วบวก อันนี้จะเป็นขั้วลบนะครับ ก็มาดูขนาดของอันนี้เป็นรุ่นเล็กสุดในตระกูล DIN นะครับ ตัวนี้ความกว้างก็คือจะอยู่ที่ 174มิลลิเมตร ความสูงก็ 174มิลลิเมตรนะครับ ส่วนความยาวเนี่ยจะ 207มิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยวเราลองมาวัดค่า CDA ของแบตลูกนี้ดูครับ พอคีบเครื่องวัดใช้เครื่องวัดตัวนี้นะครับ ก็หน้าจอจะโชว์โวลต์แบตเตอรี่อันนี้ 13.05 โวลต์นะครับ อันนี้ชาร์จเต็มและทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็มาวัดดูนะครับ เดี๋ยวเราลอง test ดู กดโอเค กด battery test กด regular ชนิดของแบตนะครับ กดอีกทีหนึ่งก็ตั้ง CDA 440 นะครับ ครับ ตั้ง CDA 440 ตามที่โรงงานแจ้งมานะครับ จากนั้นกดโอเค test รอสักครู่นะครับ รอผลการ test ตัวนี้ข้างบนเป็นค่า CDA ที่วัดจริงได้ 465 CDA นะครับ ส่วนบรรทัดที่ 2 เป็นโวลต์ 13.05 โวลต์ บรรทัดที่ 3 เป็นความต้านทาน 6.47 มิลลิโอห์มนะครับ ส่วน rate ก็คือเป็นค่าที่เราตั้งนะครับ อันนี้ผลเป็น good battery นะครับ ก็ถือว่ารุ่นนี้คุณภาพดีนะครับ โอเคนะครับ ครับ ตัวนี้มาดูกันว่าใช้กับรถอะไรนะครับ แรกๆเนี่ยจะใส่ในพวก Ford Fiesta อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ Chevy Sonic นะครับในปัจจุบันเนี่ยก็มาใช้ใน Toyota Altis New Altis นะครับ ปี 2020 ก็เริ่มใส่รุ่นนี้กันแล้วนะครับ แล้วใน Toyota CHR ก็ใส่รุ่นนี้นะครับ จะเห็นว่า รถส่วนใหญ่เริ่มเปลี่ยนเป็นขั้วจมนะครับ แรกๆรุ่นนี้จะขายไม่ค่อยดีนะครับ แต่ในปีนี้หรือปีถัดไปเนี่ยคิดว่า รุ่นนี้น่าจะขายดีมากๆนะครับ อันนี้ผมเอา รุ่นนี้มาฝากนะครับ เป็น ของ Solite ผลิตจากประเทศเกาหลีนะครับ คุณภาพงานนี่ก็ถือว่าดีนะครับ รุ่นนี้รับประกัน 1 ปีนะครับ อันเนี้ยในแผ่นธาตุจะผสมพวกแคลเซียมอยู่ด้วยนะครับ จะเห็นว่า CDA ในการวัดจริงเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ 465 CDA นะครับ โรงงานแจ้งมาคือ 12 โวลต์ 43 แอมป์ฮาว RC 70 มิล แล้วก็ CDA 440 CDA นะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นของ Solite DIN 45-LB1 นะครับ ตัวนี้ เป็นตระกูลดินในรุ่นเล็กสุดนะครับ ก็เอามาฝากเพื่อนๆไว้ สวัสดีครับ